สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม มื้อนี้เดินทางนะครับ วันที่ 18 มีนาคม 2567 นะครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับผม ครูบากะว่าปู่ป่าช้านะครับ ปู่อยู่ป่าช้ามาหาแล้วนะครับ มาตั้งแต่มื้อวานครับ นะครับ ปู่เพิ่นก็มานั่งอยู่นี่แหละครับผม มานั่งคุยกับครูบาอยู่นี่แหละนะครับ เพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับ มาแล้วกะจะลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มีงวดเข้างวดหลุดเนาะพี่น้อง บ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าครูบาว่าเพิ่นมาหมู่บ้าน เพิ่นมาหาหมากหาพลูบ่ครับครูบา
แม่น
นะครับ ก็พอดีนะครับ คุณแม่ แม่กูดจากฮ่องกงนะครับ เพิ่นก็อยากถวายพัดลมนำ ก็เลยมาถามครูบาพร้อมท่านผู้ชมนะครับ ว่าพอดีเป็นหน้าฮ้อนนะพี่น้องเนาะ บ้านเราอากาศร้อนนะพี่น้องเด้อ จะกลับมาสงกรานต์กันจังใด ดูแลสุขภาพดีๆนะพี่น้องเนาะ เดินทางก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ กลับมาหาญาติพี่น้อง กลับมาเยี่ยม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พ่อแม่นะพี่น้องเนาะ สงกรานต์ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับ เอามาฟังนำกันครับ ปู่อยู่ป่าช้านะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ปู่บอกครูบาว่าจังใดนะครับผม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอานะครับ ปู่อยู่ป่าช้ามาเมื่อใดครับผม
มาเลขออกแล้วเพิ่นก็มามื้อเลข
ครับ
ออกแล้วเพิ่นก็มาตอนเช้า
ครับ
มาบอก โอ้ คัก เพิ่นว่าฝัน
มาวันที่ 17 เมื่อวานบ่ครับผม
แม่น
พอดีไอ้แม่จากฮ่องกงนะครับ เพิ่นว่าเห็นปู่เพิ่นมาหาหมากหาพลู
แม่น
เพิ่นก็ฝากบ่าวเฒ่า เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายังทันได้เด้อแม่เด้อ เดี๋ยวพุ้นละไปตลาดจังจะซื้อมาถวายนะครับ ถวายครูบาฝากให้เพิ่นนะครับ เพิ่นจะมาหาครูบาอยู่นี่แหละครับ
มาประจำ
เพราะว่าคันเขาไปหาเพิ่นบ่ได้เห็นบ่ครูบา
บ่ บ่
ครับ เพราะว่าเขาไปหาเพิ่นบ่ได้นะพี่น้อง ก็จะมาแม่เพิ่นฝากนะครับ ให้บ่าวเฒ่าไปซื้อหมากซื้อพลูนะครับ มาถวายปู่ ปู่เพิ่นเคี้ยวหมาก <coughs> นะครับ เอาสาธุบุญนำแม่ แล้วก็แม่เพิ่นบอกว่าจากถวายพัดลม ปู่อยู่ป่าช้านำนะครับ ปู่เพิ่นอยู่องค์เดียวรูปเดียวนะ เพราะว่าเป็นหน้าฮ้อนนะครับ ก็จังจะพุ้นละแม่เอามาถวายพร้อมกันนะครับผม
เพิ่นมาประจำมาอย่างนี้
เพิ่นอยู่องค์เดียวคือจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะเนาะ
แม่น
ครับ
แล้ว
แต่ของครูบาเพิ่นว่า ไอ้แม่ ของครูบาเพิ่นว่าอยากได้เป็นติดผนังเด้อแม่เด้อนะครับ เดี๋ยวผมจังจะโทรบอกนะครับ เพิ่นว่าจังไดครับ ปู่อยู่ป่าช้า
เพิ่นมา เพิ่นว่า เพิ่น เอ๊ะ ลูกศิษย์กับอาจารย์ว่าฝัน
ครับ
จำวัดนั่นละ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาตอนเที่ยง
มาตอนเที่ยงเมื่อวาน
แม่น
ครับผม
มาตอนเที่ยงเมื่อวานมันก็
ครับ
มา โอ้ แล้วแต่สิเอ็ด แล้วแต่สิปรุง สิแกง สิต้ม แล้วแต่เด้อ แล้วว่า
ครับ
โอ้ ฝันคักเด้อวุฒิ ว่าซั่น
ฝันได้คัก
เออ ฝันคัก
โอ้
แต่มันบ่ได้เป็นตัวดอก
ครับ
เพิ่นฝันว่าอัน แม่ออก
ครับ
แม่ออกอันมาถวายปลาทองสองโต
ครับ
กับปืนสองกระบอกแล้วว่า
แม่ออกมาถวายปลาทองสองโต
แม่น
กับปืนสองกระบอก
ปลาทองหัวโนโนก หัวโนโนก
จะเป็นหัววุ้นนะครับเนาะ
อันหัว
หัวโปโป
มันสิโนโนงามงามแล้วว่า
ครับ
สี่ สองโต แล้วบัดนี้กับปืนสองกระบอกแล้วว่า
ครับ กับปืนสองกระบอก
แม่น
ครับ
อันปู่เอาอยู่บ่ เอาแล้วว่า
ครับผม
คักแล้วว่า
คักแล้ว
เออ ฝันซ้ำนี่แหละ
งวดนี้คักแล้ว
แต่งเอา เพิ่นว่าแปลงเอาแล้วว่า
แล้วเพิ่นตีตัวใดล่ะ
เพิ่นตีนะ 482
482
แล้ว
ครับ
เพิ่นตี อันนี้เพิ่นตีเองเด้
ครับ
แม่ออกน่ะสี่ เพิ่นว่า
เอาเพิ่นเขียนให้นำบ่ครับ อันนี้ครูบาเขียนไว้
ลายมือครูบา
ใช่ครับ ครูบาเขียนไว้ อ๋อ
เพิ่นก็เอาอัน
ครับผม ปู่ป่าช้ามาแล้ว นี่ครับ
บ่มีซ้ำ
482 28 เอา คือมี 88 นำครับผม
เอา
ปืนสองกระบอก
เออ แล้วว่าปลากับแปดแล้วว่า
ครับ
ค่ะ
เราย่านมันเป่า
ค่ะ เลยตีใส่ 88 พร้อม
ครับ
ค่ะ
แม่ออกน่ะสี่แล้วว่า
แม่ออกน่ะสี่ เอางวดนี้เพิ่นเว้าเพิ่นแปลฟังสิ
เออ พร้อมเลย แปลเลย
โอ้
ถามว่าปู่แปลตัวใด
ครับ
โอ้ แปลง่าย กอมๆ มัน เราว่าเป็นภาษาผู้ไทย กอมๆ มัน มันกอมก็คือมันกอม มันกรอบ
มันกอม
มันสั่น
มันสั่น
มันบ่กว้าง มันบ่กว้าง
สาธุนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราว่าจังซั่นเด้
ครับ
ฝันคักได้บุญได้
ฝันคัก
อำเภอเลยเอาปืนว่าเอาอะ
482 28 28 82 กลับตัวได้พี่น้องเด้อ ครับผม
แม่นไผสิแปลแนวใดก็แปลตัว
ครับ
มีแม่ออกผู้หนึ่ง เขามาถวายปลาทองสองโต
ครับ
กับปืนสองกระบอก
ค่ะ
แล้วว่า เราก็ตี
ครับ
ผู้ตีแนวใด ก็ตีอันแม่ออกกะสี่
ครับผม ครับ
ปืนกะแปด สอง กับปลากะสองแล้วว่า
ครับผม
ค่ะ
ปืนกับ แล้วว่าห้ามันเป็น
ครับ
88 แล้วว่า เราก็เลยตี 428 พี่ไป 482
482
อันนี้ปู่เพิ่นตีเองเลยแม่นบ่คะครูบา
แม่น
ค่ะ
อันนี้ครูบาบ่ได้ตีเด้
ครับ
คุ้มแล้ว
ค่ะ
คุ้มแล้ว คุ้มแล้วตี เฮาบ่อยากคิดเอง
บ่อยากแปลเองนะครับผม
ก็คั่นเอา
ครับ
แม่ออก
เอาจากปากเพิ่นเอานะ
ครับ
ค่ะ
สิมาเอา เฮาแปลบ่คือเพิ่น เพราะเพิ่นเป็นคนฝันนะ
ครับ
ให้ครูบาตีก็จัก
โอ้ ฝันต่องวดเลยเนาะครับผม งวดที่แล้วกะ 105
เราฝันนั่น เราว่านะ มาฝันนะ ฝันว่าได้ แล้วฝัน โอ้ เว้าแล้วเลขบ่เอาแล้ว
<laughs> นะครับเนาะ งวดที่แล้วบ่เข้าพี่น้องนะครับ หาได้โชคได้พี่น้องได้งวดนี้นะครับเนาะ
ตัวมันสิเข้านั่น เราเว้าอยู่แต่ครูบาบ่เว้าลง
ครับ
เลยบ่อยากเว้า
482 กับ
ก็แปลเอาล่ะว่า
482 28 88 48 42ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ไม่ออกงามๆว่าซั่นแล้วว่าเอาปลาท่อง
ปลาท่อง
หัวมันสิโนโน่น่ะแล้วว่า
ครับ
หัวมันสินั่นนะ
เอาปลาท่อง
ปลาทองบ่วุ้น
จากแล้วจากหัวนี่ล่ะหัว
เอาปลาท่องกับปืนมาถวาย
แม่นปลาน่ะสองตัว กับปืนสองกระบอกแล้วว่า
ปลาสองตัวปืนสองกระบอก
แม่น มันสิเป็น
482บ่
เออก็เราก็ตีไม่ออกชี้ปืนกับแปดกับสองเราก็เอ๊ะเท่านั้นน่ะ
ครับ ก็ต่องวดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับผม
แล้วก็บ่มีเรา ฝันงวดละเทื่อ แล้วก็บ่ลำลีลำไรคือข่อยกูบาดอะ
แต่ว่าไก่มือเพิ่นจะบ่มาย้ำอีกบ่ครับผม
เฮาก็ค่อยถามแล้วเอา
ครับ
อันนี้ก็คือจัง เราเว้านี่ก็คือจัง ปู่มันสิบ่เปลี่ยน หึมีฝันลำลีลำไรแล้วอะ
ครับ
ทึกก็ทึกมีทึกแล้วก็แล้วแต่แล้วอะ
ครับ
ฝันเพิ่นซ้ำซากแบบนี้ เราเว้าเองเหรอวะ
ครับผม
เว้าตามเพิ่นนั่นแหละ
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะปู่อยู่ป่าช้า นะครับ
มานั่งเคี้ยวหมาก
งวดวันที่ 1 เมษายน 2567ต่องวดเลย นะครับ ของครูบากับ14 เม็ดเดียวนะครับครูบากับฝันแล้ว นะครับ482 28ปืน2กระบอกมันก็เรียกว่า88ป่ะครับ
แม่น การฟิวแล้วว่า
ครับ
ปลากับแปดปืนกับแปดแห้ง
โอ้งวดที่แล้วก็เกือบเป็น66นะครับ626
โอ้ เอกกับเพิ่นก็ออกงามอยู่เนาะออกหาเนาะ
อืม
ตามนี่แหละที่เรานั่นก็ โอ้คือมาแต่หัวปีแท้เนาะ
อืม
มาจังได๋มาเราฝัน
ครับ
อืม
ปกติเราสิบ่มาเด้
เป็นมาเราฝัน
แม่นงวดนี้บ่ได้มาเอาหมากเด้
ฝันแล้วก็ ครับมาเราฝัน
โอ้มาเล่นบ่ได้โอ้ฝันคักเด้ว่าซั่นเราว่า
ครับ ก็เลยอยากมา
มาก็มา
บอกสู่ฟังอยากมาบอก
หนึ่งเราก็ แนวความผูกพันลูกศิษย์อาจารย์เนาะ
ครับ
เคยอยู่นำกันมาตั้งหลายปีเลย
ครับ
เคยอยู่นำกันแล้วมาลูกศิษย์ลูกหาได้วัดเป็นของเจ้าของน่ะเราก็มาเยี่ยม
ครับ
คอยศึกษา เฮาลงคลิปเฮาบ่คลิปเลขเฮาก็ลงแต่เลขแต่เรื่องธรรมะล้วนๆเบิดอยู่กับเราน่ะ
ครับ
เรื่องอรรถเรื่องธรรมอันนี้เรื่องสั้นๆดอก
ครับผม
แค่5 นาทีแต่เรื่องธรรมะเป็นชั่วโมง
ครับ
มันก็เว้าลงบ่ได้แล้วเฮาบ่แม่นช่องธรรมะเนาะ
ค่ะ
มาคุยกันครับมาคุยกันเรื่องธรรมะนั่นปะครับผม
แม่นเรื่องภาวนา
ครับ ครับผม
ติดคาหม้องใดก็เพิ่นก็ให้ข้อคิดข้อธรรม
ครับ
อันนี้มันเป็นแค่ อันนี้มันเว้ากันสั้นๆบ่ได้ลำลีลำไรดอก
ครับ
ผมบ่ได้บวชมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปู่อยู่ปราสาทนะครับ ฝันดีเพิ่นก็เลยอยากมาบอกครูบานะครับผม ครูบาก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ต่องวดเลยนะพี่น้องเนาะ ฝันว่าโยมนะครับ โยมแม่ออกนะครับ เอาปลาทองมาถวายสองโตนะครับ หัวโหนกๆ หัวนุ่นๆ นะครับผม หัววุ้นนะครับผม แล้วกับปืนสองกระบอกนะครับท่านผู้ชม จะบ่แม่น 42 บ่นะครับผม
จักละ
ตัดเอาได้อพี่น้อง
ตามเล่านะ
โยมก็เป็น 4 นะครับ ปืนกับปลากับ 2 422 บ่
อันนี้ครูบาสิบ่เอาความคิดเห็นของเจ้าของเข้าไปแทรก
ค่ะ
บ่ได้เอาความคิดของเจ้าของเข้าไปแทรกกลางระหว่างแล้วความคิดความแปลของเรา
ครับ
บ่อยากนะครับ ปล่อยตามไอ้เราว่า แล้วให้เราเว้าแปลแล้วครูบาก็จดเลย ทีนี้ก็เลยจดใส่
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ 482 2888 นะครับ เพิ่นตีให้ซ้ำนี่นะครับครูบา
แม่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผม กราบขอบคุณขอบคุณปู่อยู่ป่าช้านะครับ ขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ให้เฮงๆ ให้ได้โชคเด้อนะครับผม ให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ